สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการปักหมุดศัลยกรรม เป็นรายการที่พูดถึงเรื่องราวศัลยกรรมในแง่มุมต่างๆ ที่คุณอยากรู้หรือคุณไม่เคยรู้ทีซีนะคะจะนำมาปักหมุดนะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้กันในรายการนี้ค่ะ โดยแต่ละ EP จะมีแขกรับเชิญสลับกันไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรม หรือจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่พวกเขาจะมาเล่าเกี่ยวกับชีวิตการทำศัลยกรรมสำหรับ EP นี้นะคะ แขกรับเชิญของเราเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์แพทย์นะคะ ที่ทำมาตั้งแต่ใบหน้าจนถึงลำตัวนะเนรมิตความปังนะคะ ให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านมาพบกับเขาเลยค่ะ แพทย์ผู้ชำนาญการแห่งโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซคุณหมอเป็ดค่ะ
สวัสดีครับผมนายแพทย์ชิดพงษ์ทองกุมนะครับหรือหมอเป็ดแห่งโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับ
คุณหมอคะไม่ทราบว่าคุณหมอทำหัตถการอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็น2อย่างนะครับก็คือหัตถกรรมของใบหน้าหรือเรียกว่า
ค่ะ
facial plastic surgery นะครับหัตถการเกี่ยวกับใบหน้าที่ทำอยู่พวกที่เรียกว่าดึงหน้าทั้งหมดนะครับเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
facial lift นะครับไม่ว่าจะเป็นดึงหน้าส่วนบนดึงหน้าส่วนกลางดึงหน้าส่วนล่างและลำคอนะครับทำเยอะๆก็คือจมูกการตกแต่งเกี่ยวกับเรื่องคางเสริมคาง
ค่ะ คุณหมอเป็ดเนี่ยดูบริเวณเรื่องลำตัวด้วยทำหัตถการอะไรบ้างคะ
ใช่ครับลำตัวนี่เป็น body contouring นะครับก็คือดูแลศัลยกรรมเกี่ยวกับโครงสร้างของลำตัวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเสริมหน้าอกนะครับยกกระชับนะครับลดขนาดหน้าอกนะส่วนหน้าท้องและสะโพกนะครับแล้วก็หนังหน้าท้องนะครับแล้วก็ไขมันสะโพกนะครับหรือเติมไขมันสะโพก
คนที่มาปรึกษายกคิ้วอะค่ะปัญหาส่วนใหญ่แล้วเขามีปัญหาอะไรคะคุณหมอ
ถ้ายกคิ้วนะครับ1ริ้วรอยบริเวณขมวดคิ้วนะครับคิ้วตกหางตาตกอันนี้ลักษณะอย่างเงี้ยค่อนข้างชัดเจนว่ายกคิ้วเนี่ยแก้ปัญหาได้แต่อีกงานหนึ่งก็คือคนไข้ที่มีความต้องการที่จะทำให้หน้าไม่เพลียหน้าดูสดใสขึ้นต้องมาดูว่าหัตถการที่เหมาะสมเนี่ยเป็นการผ่าตัดตาหรือทำยกคิ้ว
ค่ะ การที่ทำลูกกับการยกคิ้วเนี่ยมีหัตถการอะไรบ้างคะ
คิ้วเนี่ยทำร่วมกับหลายๆหัตถการเลยนะครับ
เช่น
1ยกคิ้วเสริมหน้าผากนะครับเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างหน้าผากตำแหน่งของคิ้วแล้วก็ตาเนี่ยดูรวมแล้วได้รูปที่ดีนะครับอีกงานหนึ่งที่เราจะทำบ่อยก็คือยกคิ้วกับเสริมจมูกเสริมจมูกเนี่ยเราจะต้องยืดผิวหนังให้ลงมานะครับเพื่อที่จะทำให้จมูกยาวขึ้นแต่ยกคิ้วเนี่ยเราจะยกผิวหนังขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่สวนทางกันนะจะทำให้ได้ผลดีเนี่ยต้องมาตรวจแล้วก็เป็นเคส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
by เคสนะครับ
ยกคิ้วเนี่ยกับ midface ความต่างมันคือเรื่องอะไรคะคุณหมอ
ยกคิ้วเนี่ยมันคือการดึงหน้าของใบหน้าส่วนบนนะครับ
อ๋อตรงนี้เลย
แต่ว่า mid face เนี่ยก็คือที่เราจะมาแก้ไขที่แก้มเนี่ยเป็นหลัก
แล้วทำคู่ร่วมกันได้ไหมคะ
ใช่ครับเราทำคู่ร่วมกันได้ครับเพราะว่าการยกคิ้วเนี่ยจะได้ผลประโยชน์ใหญ่ๆเนี่ยสองอย่างนะครับคืออันแรกเลยไม่มีแผลบนใบหน้านะครับเพราะแผลของการยกคิ้วเนี่ยจะอยู่ในไหล่ผมทั้งหมดนะ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งจะไม่เห็นว่าใบหน้ามีแผลเลยนะครับพักฟื้น 3-4 วันเนี่ยก็สามารถกลับไปทำงานได้อาจจะไม่รู้เลยว่าไปทำอะไรมา
อ๋อจริงเหรอคะ
จริงครับ
คุณหมอคะอธิบายคำว่าผ่าตัดด้วยส่องกล้อง
ครับ
สักนิดหนึ่งค่ะ
เทคนิคการผ่าตัดด้วยการส่องกล้องหรือทำกันมาหลายสิบปีแล้วนะครับจริงๆนะครับแต่ว่าก็มีการพัฒนาเทคนิคมาขึ้นเรื่อยๆนะครับใช้กล้องส่องลงมาเนี่ยมันดีกว่าการเปิดก็คือข้อแรกนะครับแผลจะเล็กมากนะครับแผลเนี่ยไม่เกิน2เซนติเมตรต่อจุดนะครับพอแผลเล็กเนี่ยโอกาสที่จะทำลายเนื้อเยื่อก็น้อยลงเพราะฉะนั้นอาการบวมช้ำก็จะน้อยกว่าการเปิดแผลโดยที่แบบใช้ตาเปล่านะครับ
อือฮึ
อันที่2ของการส่องกล้องก็คือทางการแพทย์เรียกว่ามัน precise ก็คือมันมีความแม่นยำสูงนะโอกาสที่จะมีอาการบาดเจ็บของเส้นประสาทหรือเส้นเลือดเนี่ยก็จะน้อยกว่าครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถใช้ร่วมกับไหมแรงดึงสูงนะครับซึ่งเป็นการที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับความตึงหรือการดึงเนื้อเยื่อให้ได้ตึงมากขึ้นนะครับทำให้คุณเนี่ยยังสาวไปได้อีกนานๆ
ตึงเมื่อก่อนอาจจะแบบตึงสัก 2-3 ปีเดี๋ยวนี้ตึงไปประมาณกี่ปีครับ
เดี๋ยวนี้อยู่ได้ 5-10 ปีเลยนะครับ
โอ้โหเรียกว่าคืนความสาวแบบย้อนวัยไปถึง 5-10 ปีกันเลยทีเดียวนะคะถึงหัตถการที่คุณหมอทำเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการดึงหน้าคุณหมอใช้เทคนิคอะไรบ้างคะ
ครับใช่ครับ ครับ ที่ Masterpiece เราจะทำส่วนใหญ่ก็คือมีการกระชับถึงชั้นกล้ามเนื้อที่เรียกว่า SMAS ก็มี2เทคนิคนะครับก็คือเย็บกระชับเฉยๆนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือเราลงไปในชั้นที่ต่ำใต้ต่อ SMAS ที่เรียกว่า deep plane เนี่ยนะครับเพื่อที่จะมีการตัด
อ๋อ
SMAS แล้วก็ไขมันส่วนเกินออกด้วยครับ
โหเรียกว่าผลลัพธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับเคส by เคสเลย Deep Plane เนี่ยถึงได้รับความนิยมมากกว่าคะคุณหมอ
ใช่ครับ ข้อแรกก็คือการกระชับถึงชั้น deep plane เนี่ยมันทำให้ผลของแรงดึงเนี่ยได้ตึงกว่าการกระชับอันที่2ก็คือถ้าเราลงไปถึง deep plane เนี่ยเราสามารถตัดไขมันส่วนเกินได้ตัดกล้ามเนื้อส่วนเกินได้
มาถึงหัตถการอื่นค่ะบริเวณใบหน้าคุณหมอทำหัตถการอะไรอีกคะ
ที่ทำเยอะๆก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับจมูกนะครับ
จมูกค่ะเทรนด์ตอนนี้กับเทรนด์เมื่อก่อนต่างกันยังไงบ้าง
ครับเทรนด์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ
ตลอดเวลาเลยคุณหมอ
บางทีต้นปีชอบสายฝอพอปลายปีบอกว่าเอาแบบละมุนทรงแต่ละสไตล์เนี่ยมีข้อจำกัดของมันนะครับเพราะ
แสดงว่าคุณผู้ชมคะเข้ามาปรึกษาที่ Masterpiece แล้วก็ให้คุณหมอดีไซน์เป็นเคส by เคสดีที่สุด body contour ค่ะเริ่มจากหน้าอกเลยที่คุณหมอทำหน้าอกเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ที่คุณหมอเจอค่ะเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ เสริมทรงอกนะครับให้ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็แต่ละคนเนี่ยจะมีรูปทรงของ
ค่ะ
ช่วงทรงอกเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยมีทรงอกแคบนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะใส่ซิลิโคนที่ใหญ่เกินไปได้มันจะทำให้มันล้นออกด้านข้างซึ่งจะไม่สวยนะครับ
เรียกว่าเรื่องหน้าอกหน้าใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของคุณผู้หญิงเลยตอนนี้ค่ะลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามาเสริมหน้าอกไซส์ไหนบ้างคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประมาณ300ขึ้นนะครับ
300ขึ้นเรียกว่าไม่ได้400เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ครับไม่ได้ต้องการใหญ่จนแบบล้นแต่ก็มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับเรามีทรง เนี่ยเป็นหยดน้ำทรงที่จะให้มีเนินมากขึ้นจนเหมือนธรรมชาติมากขึ้น
เรียกว่านวัตกรรมเดี๋ยวนี้มี option ให้ลูกค้าได้เลือกอย่างมากมายนะคะภายแล้วค่ะคุณหมอ
ให้เลือกเยอะขึ้นครับ
Body Contour คุณหมอทำอะไรบ้างคะ
ตัดหนังหน้าท้องทำ sexy line ดูไขมันบริเวณหน้าท้องส่วนบนกับเอวนะครับทำให้รูปทรงออกมาเป็นเอวสับเป็น S shape มากขึ้นครับ
เรียกว่าหุ่นเป๊ะหุ่นปังได้เลยนะคะมาเจาะกันใน EP ถัดไปละกันคุณผู้ชม อย่าลืมนะคะหากใครนะคะติดต่อนะคะหรือว่าสนใจนะคะทำศัลยกรรมกับคุณหมอเป็ดได้นะคะที่สำคัญคือคุณหมอนะคะมีช่องทางของตัวเองด้วยค่ะด้านล่างนี้เลยค่ะมาตาม TikTok กันได้นะคะคุณหมอนะคะเป็นคนเล่นเองตอบเองด้วยนะจ๊ะใจศัลยกรรมนะคะกับอาจารย์นะคะคุณหมอเป็ดได้นะคะแพทย์ผู้ชำนาญการโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซค่ะ EP นี้นะคะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมหรือว่าไม่ใช่เรื่องศัลยกรรมหรือว่ามาเตาะหมอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพิมพ์ comment ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะทีซีจะนำมาปักหมุดขยี้ข้อสงสัยให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวปักหมุดศัลยกรรมวันนี้สวัสดีค่ะ